กลับมาในช่วงนี้ของเราแน่นอนนะคะ อยากรู้เหลือเกินนะคะกับคิวยอนเนี่ยเขาจะแบบว่าออกอัลบั้มใหม่เป็นยังไงบ้างค่ะไปติดตามข่าวนะคะจากวงการบันเทิงเกาหลีกับพี่ออมกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแหมพอออกมินิอัลบั้มออกมานะคะต้องบอกเลยว่า feedback ดีมากๆเรตติ้งก็ดีด้วยนะคะแฟนๆนะคะก็ดีใจกันยกใหญ่เลยแถมยังได้แรงสนับสนุนนะคะจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวง SJ ด้วยล่ะค่ะ เมื่อคิวฮยอนนะคะน้องเล็กของวง Super Junior ได้เดบิวต์มีโซโล่มินิอัลบั้มของตัวเองทั้งทีนะคะเหล่าพี่ๆเพื่อนๆในวงก็เลยช่วยกันเชียร์กันใหญ่ค่ะโดยแต่ละคนเนี่ยได้โพสต์เชียร์คิวฮยอนนะคะในโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองกันแบบแตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งเราได้มีการรวบรวมความน่ารักของหนุ่มๆสมาชิกวงนี้ที่มีน้ำใจเชียร์เพื่อนร่วมวงมาให้ได้ดูกันด้วยล่ะค่ะ เริ่มจากเรียวอุก่อนนะคะโพสต์ภาพขณะที่เขาฟังเพลงในโทรศัพท์แล้วเขียนว่าเพลงของฮิวฮยอนนั้นเป็นเพลงที่ดีเหมาะที่จะฟังในช่วงเปลี่ยนฤดูจากฤดูใบไม้ร่วงไปเป็นฤดูหนาวแบบนี้ซึ่งฮิวฮยอนนะคะทำงานมาหนักมากและเขาก็อยากจะฟังเพลงต่อไปแล้วนี่คือความภูมิใจของ Super Junior จริงๆด้านเยซองนะคะก็มาแนวฮาๆค่ะโพสต์ภาพตัดต่อของตัวเองกับฮิวฮยอนแต่งงานกันนะคะแล้วก็เขียนว่ายินดีด้วยกับอัลบั้มนี้สู้ๆนะและอีกภาพนะคะก็เป็นภาพคู่กันแล้วก็เขียนแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคังอินนะคะก็โพสต์ภาพ Instagram เป็นภาพเพลงของคิวฮยอนนะคะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งและเขาก็เขียนว่ายินดีด้วยเขารู้สึกภูมิใจไปกับน้องเล็กคิวฮยอนของเขามากๆเลย ส่วนทางด้านฮีชอลนะคะก็โพสต์ภาพตัวเองค่ะแล้วก็เขียนว่าเขาได้ฟังเพลงของคิวฮยอนในญี่ปุ่นแล้วรู้สึกประทับใจมากทำให้นึกถึงครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงน้องเล็กคนนี้มันทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นเลยและลงท้ายว่าให้สู้ต่อไปค่ะ และสุดท้ายนะคะกับอึนฮยอกค่ะเขียนว่าเขากำลังเดินทางด้วยรถไฟและกำลังฟังเพลงของคิวฮยอนอยู่และขอขอบคุณที่ทำเพลงดีๆแบบนี้ออกมาสู้ต่อไปนะ นี่แหละค่ะก็ช่วยกันเชียร์นะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเสียงตอบรับดีมากๆถ้ายังไงนะคะก็ลอง